นี่ก็สิพาพี่น้องมาหม่นกอหน่อไม้นะครับเนาะมาเบิ่งหน่อไม้ครับ เป็นหน่อไม้บ้านผมสิเอิ้นหน่อไม้เลี้ยงแต่บ้านพี่น้องสิเอิ้นหน่อไม้หยังเนาะครับนี่ คือได้พันธุ์มาจากราชบุรีครับ ออกหน่อดกครับ ออกตลอดปีครับว่าจะรดน้ำเพิ่นก็สิออกหน่อครับ กอนี่ก็หลายหน่อครับสิเป็นสิบๆครับ หน้านี่ก็เป็นหนาหน่อไม้นะครับเนาะ ครับปลูก ง่ายครับหน่อไม้นี่ก็บ่มีหนามเนาะครับเนาะ คือเป็นหน่อไม้ที่บ่มีหนามครับ ปลูกง่ายได้กินหน่อตลอดทั้งปีครับ ออกหลายครับ ออกดีออกหลายครับ คล้ายๆหน่อไม้ลวก คล้ายๆสิคล้ายหน่อไม้ลวกนะครับเนาะแต่เป็นหน่อไม้ บ้านผมเอิ้นหน่อไม้เลี้ยง ครับ ออกหน่อดีครับ ออกหน่อหลาย ครับออกหน่อดีนะครับหน่อไม้พันธุ์นี้ ครับ ก็ปลูกไว้ประมาณ10กว่ากอนะครับเนาะปลูกไว้ประมาณ10กว่ากอครับ ก็ได้กินตลอดทั้งปีครับสลับกันออกกอนั่นกอนี้ครับ รดน้ำแน่เพิ่นก็ออกดีครับ ก็คือบ่ค่อยได้ดูแลทำความสะอาดแค่ ทางปลาออกให้เพิ่นนะครับเนาะให้เพิ่น เป็นเองตามธรรมชาติ ก็คือบ่ได้เฮ็ด ทำความสะอาดกอครับกอคือสิหนาแน่นแบบนี้ครับ ครับแต่ว่าเพิ่นก็ออกหน่อดีครับหน่อไม้ ครับนานี่ก็เป็นนาหน่อไม้เนาะครับเนาะหน่อไม้ก็ขายได้ครับ หน่อไม้ก็ขายดีครับจนเป็นที่ต้องการของตลาดหน่อไม้แบบนี้ครับน้ำมันอ่อนครับ เปลือกบางเนื้อหลายครับ เป็นหน่อไม้ที่เปลือกบางแล้วก็เนื้อหลาย ขายง่ายครับหน่อไม้ ครับหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับเนาะ ก็ปลูกไว้10กว่ากอก็พอได้กินภายในบ้านนะครับเนาะภายในครัวเรือนนะครับเนาะ ก็ได้แจกพี่น้องครับเหลือก็เหลือได้ขายอยู่ครับผมก็ได้เหลือขายครับ ก็คือเพิ่นออกหน่อให้หน่อดีครับผม ครับมันก็พาพี่น้องมาเบิ่งกอหน่อไม้นะครับเนาะมาหมุนกอหน่อไม้กันครับมื้อนี้ ก็บ่มีหยังสิมาฝากมาตอนนะครับเนาะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งกอหน่อไม้ครับล่าสุด หน้าฝนนี่ก็หน่อไม้ออกหลายครับ เป็นหน่อไม้เลี้ยงนะครับเนาะ เป็นหน่อไม้เลี้ยงครับออกหน่อยางขนาดเลยออกหน่อดีครับ ครับก็บ่มีหยังหลายมาฝากมาตอนพี่น้อง FC ครับผม ครับสำหรับพี่น้องเนาะครับเนาะผู้ใดคืออยากจะปลูกไผ่นะครับเนาะผมก็ขอแนะนำครับปลูกไผ่มีพื้นที่ก็พอสมควรนะครับเนาะ ปลูกไผ่พอเป็นไผ่เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับเนาะขายได้ทั้งนอทั้งลำไผ่นะครับเนาะ ลำไผ่นอไผ่ขายได้ครับ สำหรับผู้ใดคือจะปลูกนะครับ ก็เป็นพืชที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า นอไผ่นี่ก็คนก็กิน กันทุกบ้านทุกเมืองครับเนาะทุกบ้านทั่วเมืองครับ หน่อไม้นะครับเป็นอาหารที่ คนนิยมรับประทานกันครับ สำหรับผู้ใดคือสิปลูกไผ่ก็คือ เป็นความคิดที่ดีครับ แต่ว่าก็ต้องมีข้อแม้ก็คือมีพื้นที่แน่เนาะครับเนาะ ปลูกไผ่เพราะว่าไผ่เป็นกอใหญ่ครับ ไผ่เป็นกอใหญ่ก็ต้องอาศัยพื้นที่แน่เนาะครับเนาะ ครับก็ไผ่เลี้ยงนี่ก็เป็นไผ่ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งครับเพราะว่าอายุเพิ่นก็ ปลูกบ่ทันถึงปีครับนะประมาณ10 เดือนนี่ครับถ้ารดน้ำดีๆนี่ครับสามารถเก็บหน่อเพิ่นได้เลยครับ ครับคืออันหน่อไผ่เพิ่นก็ให้ผลผลิตเร็วนะครับเนาะ มันหน่อไผ่เลี้ยงครับ ก็คือประมาณ10 เดือน10 เดือนนี่ครับพอถึงปีครับสามารถสิเก็บหน่อเพิ่นได้ครับ ครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับเนาะต้องการสิปลูกไผ่นะครับเนาะ หามาปลูกได้เลยครับผมขอแนะนำเพราะว่า หน่อไม้ขายได้ครับ หน้าแล้งหน่อไม้ก็มีราคานะครับเนาะหน้าฝนถ้าขายบ่ได้เฮาก็ไปเฮ็ดแปรรูปนะครับเนาะเป็นหน่อไม้ถุง เป็นหน่อไม้ถุงก็ หน้าแล้งก็ขายได้คือเก่าครับ เพราะว่าเป็นอาหารที่คนนิยมกินกันครับหน่อไม้ ครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับมาฝากมาตอนพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ มาเลาะเบิงสวนนะครับเนาะมาเบิงกอไผ่ครับ ว่าเป็นพืชที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งครับผม ก็ขอจบไปคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะก็มีหยังดีๆก็สิมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เก่าครับผมกด Subscribe แจวบ้านเฮาครับครับเนาะ Facebook กับสวนเกษตรจินดาทวีครับผม มีหยังดีๆก็สิมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าครับผมก่อนจากกันไปก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับผมสุขภาพแข็งแรงครับ มีเงินมีทองครับผมสวัสดีครับ